โอเคครับก็สวัสดีชาว Free Fire ทุกคนกันด้วยนะครับผม แล้วก็สวัสดีชาว ผู้ติดตามทุกคนกันด้วยนะครับผมก็คลิปวันนี้นะครับผมก็จะมาเล่น เป็นปืน ก็จะเป็นปืนนี้นะครับผมเป็น Woodpecker นะครับผมก็จะมาเล่นทั้งเกมให้ดูนะครับผมก็จะเป็นยังไงก็ไม่รู้นะครับ ก็ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก็ถ้าพอรับชมคลิปกันแล้วก็ไปกดติดตามช่องผมแล้วก็กดไลค์แล้วก็ไปรับชมคลิปกันเลยครับผมไปกันเลย let's go โอเคก็มาอยู่ในเกมกันเลยนะครับผมก็ ขออนุญาตนะครับ ลงเป็น เขต บีมาสกิแล้วกัน
I hope this battle is as real as it feels.
ก็
I've been tricked before.
ขออนุญาต ลงตัวนี้เลยแล้วกันนะก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็กดติดตามครับไม่มีอะไรมากจริงๆ แค่กดติดตามอ่ะ มันยากเหรอคนดูฮะแค่กดติดตามเอง ก็กดติดตามด้วยนะครับ มา ลงบ้านหลังนี้แล้วกัน ปืนอะไรวะเอ้ยปืน Woodpecker นี่ไงเราได้ Woodpecker แล้ว โคโล Woodpecker มาดิ เฮ้ยมีคนลงกับเราปัง ไม่เข้าหัว เฮ้ย นี่เป็นไง ตาย นี่ได้คิวหนึ่งโอเคได้มา2คิวต้นเกม
Double kill.
ถือว่า เป็นเรื่องที่ดีถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วกัน เฮ้ยเก็บปืนมาผิด ปั๊บอย่าเพิ่งทิ้งแล้วกัน โอเคเราถือเป็นบารมีก่อนแล้วกันแต่เราไม่ใช้นะเราใช้ Woodpecker เราใช้ Woodpecker นะครับผมน่าจะอยู่บ้านหลังนี้หรือเปล่า นี่ไงจริงด้วย ปั้ง ปั้งไม่เข้าหัวเลย อุ้ยเจ็บนะไอ้นี่เล่นของแรงไอ้นี่เล่นของแรง โอ้
Triple kill.
ได้มาอีกคิวนะได้มา3คิวแล้วคอนโด โอเคทิ้งไปก่อนโอเคล่าคนกันต่อละกัน มาได้มา3คิวละ แค่นั้นแหละ โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตไป ไหนดีวะฟาร์มก่อนละกัน อย่าเพิ่งล่าคนเฮ้ยมีเสียงตีนนี่ไงมา ปังปังเฮ้ยเฮ้ยเมาส์หลอนลน นี่ไง
Quadra kill.
คมจัดเป็นไง อันนี้ขนาดไม่ได้เล่น Free Fire นั้นเนี่ย ผมต้องแบบต้องทำคลิปละทำคลิปแบบฝึกเล่น Free Fire อะไรอย่างเงี้ย อยากดูกันหรือเปล่าถ้าดูก็ช่วยกดไลค์คลิปนี้ให้หน่อยละกันนะครับผม ก็แล้วกดติดตามกันด้วยนะครับถ้าอยากดูนะ ถ้าไม่กดไลค์ก็ทำอยู่ดีนะครับ ก็ทำอยู่ดีแล้วแหละก็ช่วยกดไลค์กันหน่อยละกัน กดติดตามด้วย มาเดี๋ยวไล่ไปยิงเอ้ยโอ้โดนลัด โดนเก็บไปแล้วนะโดนเก็บเอ้ยทำไมขึ้นบันไดไม่ได้ทำไมเอ่ย มา โอเคเดี๋ยวเก็บนี่ก่อน เก็บยาดบ มาขึ้นไปด้านบนกันเลยเฮ้ยมีคนยิงไกลๆนั่นไง นี่ไงได้มาให้คิวแล้วได้มีคิวนะครับเพิ่มเมื่อกี้ก็ยิงคมๆไปมีตัวหรือเปล่าไม่น่ามีละ โอเค โอ้ ขอโทษแล้วละกันที่ยิงครับคือมันต้องมีผู้อยู่รอดเพียงคนเดียวเท่านั้น เอ้ย นี่ไงให้ไปอีกหัว ว้าวได้กี่หัวแล้ววะนับให้หน่อยแล้วกันคนดูได้กี่หัวนะ โอเค ประมาณนี้กันโอเคเดี๋ยวไล่หาคนกันต่อเลยเอ้ยมีคนตรงนั้นวะ ด้านบนหรือเปล่าวะหรือว่าด้านล่าง เอาแล้วไง คนอยู่ด้านบนหรือด้านล่างคนดู ชิบหาย เอาแล้วไง ฮึบ ไหนว่าไหนว่าไหนคนว่าไหนคน เอ้ยน่าจะอยู่ด้านล่างหรือเปล่าเดี๋ยวขออนุญาต คือจะไม่ประมาทนะครับเพราะว่า คือผลอัดอะไรไม่อะไรเลยอะครับผม โอเคครับก็ยังไม่เจอคนเลยนะครับก็ขออนุญาตตัดมาตรงนี้เลยแล้วกันเนาะ คือเมื่อกี้ผมเห็นคนขับรถมานะครับก็ น่าจะอยู่แถวนี้นะครับ นี่ไงนี่ไงจริงด้วยจริงด้วยนี่ไงมันอยู่บนบ้านนี้จริงด้วยแสดงว่ามันมี2ตัวมันยิงกันอยู่แน่เลย อุ้ยไอ้นี่ อ้าวตายได้มาคิวนะครับผมมีตัวอยู่บนบ้าน1ตัวนะได้มา7คิวแล้วตอนนี้ เฮ้บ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 ยังไง เอ้ยมีคนขับรถด้านล่างมีคนขับรถด้านล่าง ขออนุญาตนะครับผม วางกับระเบิดไว้ตรงนี้ก่อนแป๊บ ฮึบวางกับระเบิดไว้ก่อนเลยอย่างนี้เลยนะครับผมโอเคมีตัวอยู่ด้านล่างนะครับผมขออนุญาตไปดูแป๊บนี่ไงมันขับรถอยู่ อ๋อมีคนตรงนี้นี่ว่า นี่ไงตาย มันขับรถไปไหนแล้วปล่อยมันปล่อยมันช่างมันช่างมัน เดี๋ยวมันก็จะมายิงเราในอนาคต อุ้ย ไม่ได้พูดไม่ได้ มา นี่เฮ้ยมีตัวบนนี้วะเฮ้ยมันยิงได้ขึ้นยังไงวะบนเนี้ย มันขึ้นยังไงวะมันขึ้นยังไง มันขึ้นยังไงคนโด ตรงนี้ปะ ขออนุญาตขึ้นก่อนฮึบ ผมไม่ขึ้นละแม่งเอ้ยโอ้ย แม่งไม่ขึ้นละขึ้นยากขึ้นเย็นจังวะ มา มันโง่มันหาเราไม่เจอเฮ้ยมีตัวมันจะมาหรือเปล่าวะมันขับรถวนไปวนมาเนี่ยโคตรน่ากลัวเลย เอ๊บฟังเสียงรถโอเคมันน่าจะขับรถออกไปนะครับผม โอเคมันนั่งนิ่งๆเล็งหัวแป๊บเล็งหัวเล็งหัวเล็งหัว ฮึบฮึบฮึบเฮ้ยโดนไปนะ47โดนนะโดนนั่นน่ะงงไอ้นั่นมีงง เฮ้ยทำไมมันไม่ล็อกเป้าวะมันไม่ขึ้นสีแดงอ่ะ มา ไม่ดิ งงนั่นน่ะ มาดิ เฮ้ยมันนั่งนิ่งๆไป มันนั่งนิ่งมันนั่งนิ่งเล็งหัวก่อน นี่ไงหัวแตก คือมันหาเราไม่เจอนะครับเพราะว่าเมื่อกี้ผมแบบว่าใช้มุมบั๊กนะครับคือมันจะไม่เห็นตัวเรานะครับ เฮ้ยได้ Woodpecker มาอีกกระบอกแล้วครับก็ได้เป็น2กระบอกแล้วก็9 kill ครับตอนนี้เหลือ8ตัวสุดท้ายแล้วนะครับผม ก็พันเลือดพันยาพันหนองพันเกาะแล้วก็หาคิวกันต่อเลยละกัน โอเคครับคนดู ก็ ผ่านมาสักพักแล้วเฮ้ยมีคนนั่นน่ะ โอเคได้มา10 kill แล้วนะครับผม ก็ได้มา10 kill แล้วที่เหลือก็คือจะได้ที่1หรือเปล่าแค่นั้นแหละคือผมเล่น Woodpecker ได้ไงยิงหัวก็ไม่ค่อยเป็น จะ ได้ที่1หรือเปล่าแค่นั้นแหละยิงหัวก็ไม่เป็น เล่นก็กาก งอมต้องทำคลิปแบบ ฝึกเล่น Free Fire 100 ตาอะไรอย่างงี้ต้องมีแล้วแหละ รอติดตามกันเลยคนดู spoil ไว้ก่อน ในอนาคตครับเป็นเรื่องของอนาคตครับก็ตอนนี้ก็ กดติดตามก่อนนะตอนนี้กดติดตามกันก่อน โอเค งั้นเดี๋ยวพันยาพันเลือดพันหนองโอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปบน peak กันเลยแล้วกันเนาะ น่าจะมีตัวอยู่บน peak อะ มังนะมังจะบอกว่ามังนะ มังกี้ โอเค พันยาพันเลือดพันหนองพันเห็ดก่อนเก็บเห็ด นี่ไงแปลงร่างถึงขั้นสุดยอดของร่างกายแล้ว เอ้ยมีคนขับรถด้านบน ฮึบ ฮึบฮึบเสียงหายไปละ โอเคมีคนขับรถมาด้านล่าง ยังไง เฮ้ยเข้าหัวไม่ตายงง What the fuck อย่างวะ เฮ้ยไอ้นี่เอ้ยไอ้นี่มันจะไหนโอ้โหแม่งเอ้ยเกือบตายแม่งเกมอะไรอ่ะ คืออะไรก่อน แม่ง ไม่ตายงง แม่งก็ยิงหัวแล้ว หงิด เอาใหม่ไม่เป็นไร เรื่องแค่นี้เองเอ้ยมันดีดไปไหนของมันวะน่ะ เฮ้ยไม่หัวเลยแม่งชิบหาย ชิบหายละเอ้ยไอ้นั่นมาขับรถมาคืน มาดิ ระเบิดเอ้ยด้านบนก็ยิงเอ้ยด้านล่างก็มีโอ้โหแม่งเยอะชิบหายเอาใหม่ที่พูดคำหยาบขออภัยนะครับผม ด้านล่างก็มีปั๊บปั๊บปั๊บพันหยาบไปแล้วพันหนองมันน่าจะยิงเราไม่โดนหรอกมั้งมันยิงกันอยู่ไปมันไปมัน มา เฮ้ยเมาส์หลอนเมาส์หลอนคนดูเมาส์หลอนโอ้โหจบละเมาส์หลอนน่าจะได้ที่5หรือเปล่า ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันก็คลิปนี้ก็แพ้นะครับไม่อยากจะอ้างอะไรเยอะนะครับก็คือผมเล่นกากเองนะครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันคลิปหน้ามาแก้มือนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้กดไลค์ก่อนนะครับผมไม่กดไลค์เป็นเกย์
I'm the leader of the pack.